หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่า Ryzen AI กับ Ryzen ธรรมดาที่ไม่มี AI ต่อท้ายต่างกันยังไง วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังครับ Ryzen ธรรมดานะครับ จะใช้ CPU ในการประมวลผล 100%แต่ Ryzen AI จะมี NPU มาช่วยประมวลผลด้วยครับ แล้ว NPU คืออะไร NPU คือ Neural Processing Unit มีประโยชน์มากครับ เมื่อเราใช้งานด้าน AI เช่น gen รูป ตัดเสียงวิดีโอ หรือใส่ background NPU ตัวนี้แหละครับ จะมาช่วย CPU ทำงาน ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เช่น มีโรงงานโรงงานหนึ่งมี CPU กำลังทำงานอยู่ แล้วอยู่ๆมีงาน AI เข้ามา ซึ่ง CPU ตัวเนี้ยมันไม่ถนัด NPU ตัวเนี้ยแหละครับ ที่จะมาเป็นผู้ช่วย CPU ให้ CPU ทำงานได้น้อยลง ซึ่งแบบเนี้ยมันดียังไงใช่ไหมครับ มันดีครับ ตรงที่ NPU นะครับ จะมาช่วยให้ CPU และ GPU ประหยัดพลังงานมากขึ้นทำให้เครื่องไม่ร้อนง่าย และไม่พังง่ายครับ สรุปเลยนะครับ Ryzen AI ต่างจาก Ryzen ธรรมดาตรงที่มีชิป NPU มาช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และการทำให้คอมไม่กระตุกและคอมลื่นขึ้นครับ แล้วคอมตัวไหนบ้างที่มี Ryzen AI ผมจะมาแนะนำตัวนี้เลยครับ Victus ตัวนี้นะครับ มี Ryzen AI 5340 ครับ ซึ่งจะทำให้สามารถทำงานด้าน AI ได้ดีขึ้น และเล่นเกมได้ลื่นขึ้นด้วยครับ เพราะว่ามี NPU มาช่วย และนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง Ryzen AI และ Ryzen ธรรมดา มันต่างกันยังไง ถ้าสนใจจัดได้ที่ Neoshop สวัสดีครับ
โปรดระวังร้านแอบอ้างทางร้าน เรามีเพจ Facebook และ TikTok Neoshop กับ The Concept Store เพจเดียวเพียงเท่านั้น